DJpetjah
No เนี่ยอันนี้ผมท
อันนี้คือบะหมี่ยากิโซบะหมูพันงาครับผม
โอ้น่ากินมากเลยค่ะ หมูชิ้นใหญ่มาก
ำอ้าว
ไม่ที่ชิ้นใหญ่ไม่ใช่อะไรนะขี้เกียจหั่น
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อน หมูเยอะกว่าเส้นอีกอะ
เอ๊ะมึงชิมดิ
เอ๊ะมึงทุกอย่างเลยอ่ะ
เอาเอามาเก็บก่อน
เฮียมันทำงานเยอะต้อง
อันนี้ของใครอาหนูอ่ะ
เข้าใจมันหน่อยวะ
อร่อยเหรอ อร่อยมากเลยอะเฮีย
เหลือเหลือให้เมียหน่อยนะคะ เมียรออยู่นะคะ
ไม่เฮียต้องทำใหม่เป็นจานพิเศษ
ไม่ไม่เป็นไรเนี่ยอันนี้แหละ สั่งแมคโดนัลด์สิ ที่รักอ่ะ
เราจะได้กินคนสุดท้ายเลยอ่ะ
จะบ้าเหรอเขายังแยกกันอยู่เลยในหม้อเนี่ย
ที่รัก พี่บ๊อบพี่เจ็บมาอยากกิน
แล้วต้องคิดถึงคนที่สุมหัวสุมหัว
เขาไม่ควรบอกให้ที่รักอ่ะ ไปซื้อมาทำให้เขาอ่ะ
อร่อยไหมนิว อร่อยไหมเป็นไงลองลองแบ่งมาม้าชิมสิ.
เป็นโลกเลย